ยาริสชุดแต่งรอบคัน แต่งโคตรหล่อ งบผ่อน ห้าพัน มาใหม่นะครับ นี่มือกล้องกำลังถ่ายรูปอยู่ ใหม่ขนาดไหนนี่กำลังถ่ายเลยนี่ น่ามา มาเบิ่งของแต่งรอบคันกันครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน โอ้โห สวยงาม ล้อแม็กเวลขอบ สิบเจ็ด ครอบเบรกแบมโบ โอ้โห อย่างสวย มาดูภายในเลขไมล์แสนสองเกียร์ออโต้กุญแจรีโมท โอ้ยไมล์แค่แสนสองเอง ภายในเบาะหนัง โอ้โห เบาะสวยมาก รถไม่ชนไม่คว่ำเลย โอ้โห ใหม่มากๆเลยภายใน งามเทวะ งามโพดงามโพบักโม่บักแตงเทวะ ดูดิเบาะหนัง ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด อีก โอ้โห สเกิร์ตรอบคันอีก โอ้โห ของแต่ง ของแต่ง อาร์ บี เอฟ อาร์ บี เอส อีก โอ้โห ท่ออีก ท่อคู่อีก โอ้โห หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก ข้างหลังสวยงาม ฝาท้ายหัวน็อตไม่มีไข ดูดิ โอ้โห ยางอะไรยังไม่เคยใช้งานเลยดิ ยางอะไรยังไม่เคยใช้งานเลย โอ้โห ทำไมมันสวยอะไรขนาดนี้เนี่ย อู้ได้คันนี้ไปโคตรคุ้มเลยไป ได้คันนี้ไปโคตรคุ้มเลยไปครับพี่น้องไป เบาะหนังเกียร์ออโต้แผ่นเพจเดิม ปี สิบหก แท้นี่ เพจปี สิบหก เด้อ นะอุ้ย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 คืองามเทเบิ้งของเครื่อง เบิ้งของเครื่อง ของเครื่องก็งาม นะ ร่องแก้มเดิมฝากระโปรงบ่เคยไข ติ๊กเกอร์ก็อยู่ ตัวอาก็อยู่ เบ้าโช้คอยู่เบิด สติ๊กเกอร์อยู่เบิด เครื่องนิ่งๆ เอาไป สามแสนห้าพัน บาท ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน ตลอดสัญญา จัดได้ทุกอาชีพ มหาเสมรถเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้าง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพฟรีดาวผ่อนห้าพันไอเสมรถซิ่งจัดให้ เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดวัยรุ่น